สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องก้องวายุเนาะพี่น้องจ๋าเราก็ได้โพสต์อัน ขอบคุณกำลังใจอันสิ่งที่เคยอันมาเดี๋ยวนี้ยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะว่าหากผมทำไม่ถูกใจหรือเคยพลาดไปในอดีต แต่วันนี้ผมก็พร้อมแก้ไขเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าล่าสุดก้องวายุเราก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะจ้ะว่า หากผมทำไม่ถูกใจหรือเคยพลาดไปในอดีต แต่วันนี้ผมก็พร้อมแก้ไขแน่นอนครับ ต้องขอโทษจริงๆครับ ผมตั้งใจทำงานส่งเสียเลี้ยงดูลูกทั้งสามคน ผมได้รับโอกาสจากบอสและ เอฟ ซี ผมจะทำให้เต็มที่นะครับ ไม่อยากเห็น เอฟ ซี ผิดใจกันเลยครับ เพราะทุกท่านก็คือผู้มีพระคุณต่อผมครับ แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้าจังไดก็เข้าใจอันก้องวายุเนาะค่ะเนาะส่งกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เนาะพี่น้องจ๋าท่านนี้ก็ว่า ขอให้น้องก้องตั้งใจทำงานนะคะ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า อดีตที่ผ่านมาอย่าไปนึกถึงให้นึกถึงปัจจุบันก็พอจ้าเป็นกำลังใจให้นะครับ อีกท่านนี่ก็ว่า การที่ใครจะถูกใจเราหรือไม่มันห้ามอะไรเขาไม่ได้ เขาตั้งเป้าไว้คนแล้วว่า เขาจะรักหรือจะเกลียดใคร คนรักยังไงเขาก็รัก อย่าคิดมาก เธอก็มีชีวิตของเธอ จะไปทำให้ถูกใจคนอื่นก็ไม่ใช่ เป็นกำลังใจให้นะคะ love love ก้องวายุจ้า อีกท่านนี่ก็ว่า ได้โอกาสนั้นแล้วทำวันข้างหน้าให้ดีที่สุดนะครับ อย่าทำให้บอสผิดหวังนะครับ ทุกคนพร้อมเป็นกำลังใจให้น้องคูณกับน้องก้าวจะเป็นกำลังใจให้พ่อก้องนะครับ สู้ๆครับ สู้ๆบักหลาในเมื่อเข้ามาโตเกียวแล้วแม่ๆทุกคนรักและให้โอกาสลูกๆโตเกียวมิวสิกเสมอจ้า แม่นอีหลีพี่น้องจ๋าจังไดก็ไอ้นิ้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อก้องวายุสู้ๆอดีตที่มันผ่านมาแล้วเฮากลับไปแก้ไขบ่ได้ดอก แต่ว่าในวันข้างหน้าเฮาทำตัวดีเป็นคนดี เพื่อ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อบอสบิ๊กสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ไปทางใดก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้ออันก้องวายุแล้วก็โตเกียวมิวสิกสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะพี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแน่เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวสิมาบอกสู่ฟังคือเก่าละจ้า โอเคค่ะ thank you bye bye.